โอเคครับพี่น้องครับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสองไหนะปกติผมเอาขึ้นสามนะครับผมย้ายทีละสาม มันไม่ได้มา เกาะที่ปากไหนะปากไหก็ไม่เสียหายนะอีกอย่างก็คือ
Okay.
มันก็จะไม่ทำให้ไหมันแตกนะ เพราะว่าถ้าเราเกาะข้างในปุ๊บเวลาเรายกขึ้นน้ำหนักมันจะอยู่ที่ปากไหหมดเลยนะ
Okay.
แต่ผมใช้เทคนิควิธีนี้นะ เนี่ยวางไว้เนี่ยสอง สองไหนะฮะ เอาไว้เถียงนา ตัวเก่าเขาก็มีนะแต่ว่ามันแตกนะ เฮ็ดจังไดคือแตก
เพิ่นเอาน้ำใส่เนาะเขาเอามาส่งแล้วมันน้ำใส่มันเลยแตกของเรา
ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม สวัสดีครับผมจะมาย้ายไหนะ ผมได้ ว่าจ้างมาย้ายไหนะครับผมสองลูกครับสองสองใบนะ ก็เดี๋ยวจะย้ายให้ลูกค้าผมเดี๋ยวมาดูวิธีการย้ายของผมนะผมจะย้ายยังไงนะทุกคนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอุปกรณ์ของเรานะในการย้ายก็จะมีลวดสลิงนะ ลวดสลิงแล้วก็โซ่นะฮะสามเส้นนะครับผมผมเตรียมไว้แล้วนะ
Okay.
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการยกกันเลยนะครับทีนี้มาดูกันฮะ นี่ครับก็มีโซ่สามเส้นแล้วก็สลิงนะผมก็ต้องทำการมัด
Okay.
นะครับผม มัดลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ร้อยกับตะขอนะฮะแล้วก็จะยกขึ้นครับนะมาดูกันครับผมว่าจะยกขึ้นในลักษณะไหนนะครับผม ก็เรียบร้อยครับผมไหใบแรกฮะขึ้นไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวมาดูไหใบที่สองนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมสองไหนะปกติผมเอาขึ้นสามนะครับผมย้ายทีละสามแต่ว่าลูกค้ามีแค่สองก็ จัดไปครับผม เอาใกล้ๆนะครับผม ก็ย้ายใกล้ๆกันนะ
Okay.
ตอนนี้ก็เอาขึ้นนะตอนนี้ก็ไม่ปลดออกเลยนะเอาใส่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราจะไปลงอยู่ลูกค้าสั่ง ท่อแปดสิบด้วยนะผม หนึ่งท่อนะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปให้ลูกค้ากันนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยครับผม ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม สองใบสองลูกนะเขาก็จะมาใส่ตรงนี้นะ เนี่ยวางไว้เนี่ยสอง สองไหนะฮะ เอาไว้เถียงนา
Okay.
ตัวเก่าเขาก็มีนะแต่ว่ามันแตกนะ เฮ็ดจังไดคือแตก
เพิ่นเอาน้ำใส่เนาะเขาเอามาส่งแล้วมันน้ำใส่มันเลยแตกของเรา
อ๋อ เขาเอามาส่งจังไดก็
เอาใช้รถไถมาพวก เซียน มันบ่แตกละตอนเอามาหั่น
อ่าบ่แตกที่ตอนเอามา
บ่เอาลงมาหั่นน่ะมันแตก
เอาลงมาฮอดพื้นแล้วแตก
มาใส่น้ำมันเลยแตก
โอ้ใช้ห้ามแล้วแตก มันโดดมันมันโดดแห้งโพดบ่
เออดังปุลงบ่แม่น
ฮะน้ำมันไหมน้ำโตนแห้งหมดบ่
น้ำมันเต็มแล้วมันเลย บีบมันกระทั่งออกแตกพวกเราเว้า
แสดงว่ามันเก่าแล้ว
โอ้ยเก่ากว่านี้เขาท่านเขาก็บ่เอาน้ำหมอมา
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
เขาขึ้น เขาขึ้นเบิ่งแล้ว
ก็ในการย้ายไหนะก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับผมผมว่าผมใช้เทคนิคนี้คือมัน โอเคที่สุดนะฮะ สำหรับผมนะผมคิดว่ามันโอเคนะเพราะว่ามันไม่ได้มาเกาะที่ปากไหนะปากไหก็ไม่เสียหายนะฮะอีกอย่างก็คือ มันก็จะไม่ทำให้ไหมันแตกนะ
Okay.
เพราะว่าถ้าเราเกาะข้างในปุ๊บเวลาเรายกขึ้นน้ำหนักมันจะอยู่ที่ปากไหหมดเลยนะ แต่ผมใช้เทคนิควิธีนี้นะ คือเอาสลิงนะหนึ่งเส้นแล้วก็โซ่สามเส้นนะฮะจะใช้สี่ก็ได้ครับผมเพื่อความชัวร์นะ
Okay.
โซ่กับโซ่ที่ผมยกเสานี่แหละนะ สายหนึ่งที่มัน สายนี้มันสั้นนะแต่ว่าสายยกเสามันยาวผมก็เลย ม้วนปมไว้นะให้มันเท่ากันนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันฮะการย้ายแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลงตรงนี้นะฮะผมสองสองสองไหเรียงกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ติดแล้ว ไอ้เลื่อนลูดมาเลยเออลูดลูดรวบมาน้ำกัดเลย รวบสลิงเลยอ่ะต่อไปจะวางลงตรงนี้ครับผม ตรงนั้นก็ติดไม้นิดหน่อยนะไม้มันยืดออกมา เกินไปนะ ก็เขาจะ ทำการเอาสังกะสีใส่นะเพื่อเป็นการรองน้ำลงมานะก็ไม่เป็นไรฮะ โอเค ก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเอาย้ายไหนะวันนี้นะ ปกติก็ เราก็ย้ายกันไหใบละสามร้อยนะผมเอาใกล้ๆแถวๆบ้านนี่ ยกขึ้นให้แล้วก็มาลงให้ไปไหนไปกันนะสามร้อยนะฮะใบละสามร้อย
Okay.
ก็ลูกค้าก็ติดตัวนี้มาด้วยนะฮะท่อแปดสิบคูณห้าสิบเซนนะก็จะเอามาทำเป็นอ่างน่าน่าจะเอามาใส่น้ำไว้นะครับผมก็ลงเรียบร้อยครับผม โอเควันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผม ต่อไปผมจะไปทำอะไรอีกก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมโอ้แดดร้อนมากเลย ขอบคุณครับ